มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเจอแต่สุดท้ายต้องมาเกยตื้นน้ำตาย
ก็ วันนี้ก็จะมาสอนจังหวะ ดีดตบพร้อมกับกรีดสายนะครับผม จังหวะตบแล้วก็กรีดสายนี่จะใกล้เคียงกับจังหวะดีดแล้วก็ตบนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดีดและตบให้ดู และถ้าเป็นดีดตบพร้อมกับกรีดสายจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับแตกต่างตรงที่ว่าจังหวะตบ จะต้อง ใช้นิ้วชี้นิ้วกลาง กรีดสายลงไปพร้อมกับจังหวะตบนะจะได้ทั้งสองเสียงเลยครับได้เสียงตบแล้วก็เสียงกรีดสายนะ ครับ ก็ใช้มากครับในการเล่นอะคูสติกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะมี6จังหวะ ผมจะยกตัวอย่างเป็นคอร์ด C แล้วกันนะครับจับคอร์ด C ไว้ ก็คือจังหวะแรกให้คุณเอานิ้วโป้งดีดที่สาย 5 ก่อน นะ จังหวะในการดีดลงนะ จังหวะที่2คือนิ้วชี้สาย 4 กลาง 3 นาง 2 ดีดขึ้น นะครับเป็นจังหวะที่2จังหวะที่3ก็คือการตบพร้อมกับกรีดสาย นะครับ กรีดสั้นๆฮะ นะครับ1 2 3นะครับ จังหวะที่4ก็ดีดสาย5นิ้วโป้งนะ แล้วก็จังหวะที่5ก็คือ การ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางสาย4สาย3สาย2เหมือนเดิมครับ เป็นจังหวะที่5จังหวะสุดท้ายก็คือการตบ close note นี่นะครับ เห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะครับ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเจอแต่สุดท้ายต้องมาเกยตื้นน้ำตาย
ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลองฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ